จำนงนะคะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
มาแล้วไหมหายคิดถึง
คิดถึง คิดถึงรายการคิดถึงจอยเลย
<laughs> คิดถึงด้วยแหมเมื่อวันศุกร์ปิดซะแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่โหด โหดพอสมควรทีเดียว จริงๆอ่ะเมื่อวันศุกร์ตอนแรกคิดว่าคุณพิชัยชุนหวชิระนะคะ บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะไปเจรจาแล้ว จริงๆเรารอนะ เรารอว่าจะมีความชัดเจนไปเจรจาเมื่อไหร่ไทม์ไลน์อยู่ตรงไหนพอออกมาเสร็จปุ๊บตลาดไม่ได้ตอบรับเลย
อืม
แล้วก็เห็นแรงทิ้งช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย จริงๆมันอาจจะเป็นการปิดซีรีส์ M นั่นแหละ แต่ว่าพอปิดลงมาแบบนี้อาจารย์
อืม
ข้างล่างโล่งไหมอ่ะ
ข้างล่างเหรอข้างล่างเย็นสบาย
<laughs> ให้คุณผู้ชมดูกัน ภาพโดยรวมหลังจากที่ปิดไปเมื่อวันศุกร์เช้าวันนี้เห็นอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆเช้าวันนี้ยังมองว่าแบบ ก็ยังดูสถานการณ์จากเทคนิคอะไม่ค่อยดี นะถ้าเกิดเราดูตัว ตอนนี้คือหน้าจอไม่รู้แชร์อยู่ไหมจอย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคทีนี้ถ้าเกิดเราสังเกตตัวปกติคือก็จะดูเรื่องของตัว volume เนอะเราจะเห็นว่าตัว POC ในระดับ weekly มันลดลงมาแบบโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ครึ่งปีแล้วอ่ะ
อืม
หก week เนี่ยก็คือเดือนกว่าๆแต่ว่าเข้าใจได้ว่าสัปดาห์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับมันมีการกลับตัวขึ้นไปนะของตัว POC week แต่ถ้าเราลองดูขอกลับไปดูตัว
อืม
CDM อ่ะเห็นไหมตัว CDM ก็ยังคงมีการลดลงของตัว POC Weekly อยู่
ใช่ซีรีส์ M ยังอยู่ใต้อยู่
อ่าแต่เข้าใจว่าถ้าเรามองคือ ปกติ POC Week ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงซีรีส์นะก็อาจจะให้ผลที่ไม่ได้ชัดเจนมาก ก็ต้องมองเทียบเคียง ซีรีส์สองเทียบเคียงสองซีรีส์อาจจะเป็นซีรีส์ M กับซีรีส์เทียบเคียงกันว่ายังคงให้ทิศทางน้ำหนักของเทรนด์เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าเรามองจาก POC Week ก็ยังคงมองว่า มีโอกาสเป็นเทรนด์ขาลงมากกว่า
ทำไมอาจารย์ในเมื่อ M จบด้วย POC ที่ต่ำกว่าแต่ U จบด้วย POC ที่สูงกว่าทำไมเราไม่ให้น้ำหนักซีรีส์ U มากกว่าล่ะ
จริงๆให้น้ำหนักซีรีส์ U ครับ เราให้น้ำหนักซีรีส์ U แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือไง คือมันมีความขัดแย้งกันในระหว่างซีรีส์ M กับซีรีส์ U โดยปกติแล้วซีรีส์ M กับซีรีส์ U หรือซีรีส์ Z ก็ต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ใน week สุดท้ายเนี่ยที่มีการขัดแย้งกันก็จะให้น้ำหนักก็คือพูดง่ายๆว่าเราให้น้ำหนักของซีรีส์ U
อืม
แต่น้ำหนักของมันนะก็คือเป็นน้ำหนักที่ยังอ่านไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงถ่ายซีรีส์มา
อื
คือเราให้น้ำหนักไม่ได้ว่านะในซีสมมติว่าตอนนี้คือเราดูในซีรีส์
ม
U อยู่ แล้วซีรีส์
ค่ะ
U มันเพิ่มขึ้นคำถามคือเราเชื่อเลยไหมว่าซีรีส์ U เป็นเทรนด์ขาขึ้น คำตอบคือเราอ่านในซีรีส์ U ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาปิดของมันนะก็ยังคงต่ำกว่า
อืม
POC week นั้นถ้าเรามองว่า
อืม
เรามองในซีรีส์ U อย่างเดียวเราคงมองว่าภาพมันยังไม่ได้เป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจนแค่บอกว่ามีการสะสมของระดับ volume มากกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า แต่ราคาถ้าราคามันปิดเหนือตรงบริเวณตรงนี้มันก็คงมองได้ว่าอาจจะมีการสะสมรองเพิ่มขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นว่าณสัปดาห์ที่มีการ
อืม
roll over ตัว POC เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นขัดแย้งกันแต่ราคาปิดต่ำก็อาจจะ roll ขึ้นไปแล้วก็ยังคง short ต่อ ในลักษณะของการ roll over series อันนั้นมันการอ่านตัว
อืม
POC weekly ตรงนี้ครับต้องระมัดระวังว่า เราอ่านในซีรีส์ที่เราเทรดถูกต้องแล้วแต่มันมีสัปดาห์ สุดท้ายที่มันมีหมดอายุตรงนี้คือต้องระมัดระวังมากๆในการอ่าน low series ครับ
อืม จริงเพราะว่าต่อให้ POC ยกในซีรีส์อยู่นะก็ยังไม่กล้าลองอยู่ดีด้วย sentiment
ต้อง ถูกต้องคือมันอาจจะดีใจได้นะว่าแบบอุ๊ยดูแล้วดูดีจังอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็จะชัดเจนว่า POC เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละโดยปกติแล้วเนี่ยสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันจะทิ้งช่วงห่างแล้วก็ดึงกลับขึ้นไปมันจะเป็นช่วงเหมือนกับอารมณ์เหมือนถ่ายซีรีส์
อืม อืมเดี๋ยวจดเอาไว้คุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆอ่ะ ทุกคนเชื่อว่าใครที่เทรด TFEX แล้วไม่ใช่แบบเจ้าประจำนะเขา roll มาซีรีส์อยู่แล้วแหละ
ใช่
เพียงแต่ว่าคนที่เทรดประจำเขาจะเทรดจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแหละสำหรับซีรีส์ M ไปเมื่อวันศุกร์
ใช่ใช่
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยอย่างที่จะอธิบายคุณผู้ชมฟังคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าช่วงระหว่างที่มันมีการเปลี่ยนซีรีส์เนี่ยหน้าตามันอาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้
ต้องถูกต้องจริงๆแล้วการโลซีรีส์เรามันอาจจะเห็นช่วงก่อน2สัปดาห์ก่อนหน้า
อืม
วิธีการดูก็คือสมมุติถ้าเราเปิดคู่กัน
อืม
เราเปิดคู่ซีรีส์ M กับซีรีส์ U
ค่ะ
สมมุตินะครับเราเปิดคู่กันตรงนี้เป็นซีรีส์ M ตรงนี้เป็นซีรีส์ U ผมขอปรับเป็น time frame 1 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วผมขอปิดตาแล้วเปิด เอ๊ะมันไม่ให้ อืม
ได้ไหม
ใช่ไหมมันให้ไหมวะ
อืม
ไม่เป็นไร คือมันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
สมมติว่าถ้าฝั่งนี้เป็น ซีรีส์ M ฝั่งนี้เป็นซีรีส์ U โดยปกติแล้วมันจะเกิดความขัดแย้งกันได้
อืม
ให้เราดูตรงสีดำๆนะครับ มันอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ที่สัปดาห์นี้เลย อย่างเช่นนั่นคือมันจะเริ่มเห็นแล้วสัปดาห์นี้จะเริ่มเห็นความขัดแย้งแล้วเห็นไหมว่าจริงๆอ่ะมัน low ตั้งแต่สัปดาห์นี้แล้วเพราะอะไร เพราะว่า M มันอยู่ข้างบนแต่ U มันอยู่ข้างล่าง
อืม
ดังนั้นจริงๆถามว่าเราต้องระมัดระวังตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้าแล้ว นั่นคือตัว
ค่ะ
POCV อ่ะมันอาจจะใช้งานไม่ได้ดีในตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอาจจะต้องลด time frame ลงไป
อืม ค่ะอ่ะอันนี้คุณผู้ชมดู ว่าบรรยากาศระหว่างการเปลี่ยนซีรีส์ที่เกิดขึ้น ในปีที่มีความผันผวนมากๆหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจ้าแล้ว OI มีนัยยะไหม OI
OI โอเค คือ OI มันเพิ่งเปลี่ยนซีรีส์มานะครับก็อาจจะ
อ๋อมันก็เป็นปกติที่จะต้องมีแบบมาปูดตอนช่วงท้ายถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องคือเหมือนกันเลย OI เนี่ยก็ต้องเปิดคู่กันเหมือนกันเปิดคู่กันเหมือนกันแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
OI เนี่ย วันนี้จริงๆวันนี้เป็นวันที่ผม มองเห็นว่าตัว OI มันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
อืม
คือปกติแล้ว OI กับ Volume อะมักจะไปในทิศทางเดียวกัน นะครับถ้า OI มันมีความขัดแย้งกันคือ OI เพิ่มมากขึ้นแต่ Volume มันลดลงก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นการกลับตัวของราคาได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็จะชัดเจนว่าวันศุกร์ ว่าวันพฤหัสก่อนหน้าเนี่ยอ่านแล้วว่าวันศุกร์ให้ระมัดระวังนะครับ แล้วพอจบวันศุกร์เองของซีรีส์ยูเนี่ย เราก็จะอ่านได้ว่าแท่งที่ทิ้งลงมาตรงนี้บวกกับการเพิ่มขึ้นของ OI ก็เป็นการสนับสนุนการเกิดแท่งแดงแท่งนี้อย่างชัดเจนว่ามีโอกาสมากๆที่จะกลับมาเป็นเทรนขาลงต่อนะอย่างใครที่อยู่ในซีรีส์
อืม
U ตอนที่ไปทันหุ้นเนาะตอนที่ออกไปออก stage ที่ SCB เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ช่วงนี้
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคิดดูสิว่านานแค่ไหนเนี่ย
เราอยู่ช่วงนี้เห็นไหมเราเห็นไหมว่า
อ่า
ตอนที่มันหลุด lower low ลงมาเนี่ยแท่งนี้ก็เป็นยังไงครับ OI มันเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็แท่งนี้เป็นไงครับ OI มันเพิ่มขึ้นมันสนับสนุนการเกิดแท่งแดงเห็นไหมครับเมื่อแท่งแดงที่
อืม
OI มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันบอกว่าเป็นหมีนะเป็นหมีค่อนข้างแบบรุนแรงเลย ดังนั้นในขณะที่มันเป็นเทรนขาลงทำ
อืม
lower low หรือว่าทำแท่งแดงๆเนี่ยให้ระมัดระวังของการเพิ่มขึ้นของ OI
ค่ะ
เป็นการสนับสนุนการเพิ่มขึ้นของสถานะ short มากกว่า
อ่า จันติ
แต่ถ้าแท่งแดงนั้น
อืม
OI ลดลงแสดงว่าการลงตรงนี้เริ่มอ่อนแรงลง
อืม
แต่ในตอนนั้นตอนที่อยู่ในรายการผมจะบอกว่าลงนะหลุด lower low รอบนี้เนี่ยในรอบนี้เนี่ย OI มันยังคงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงมองว่ามันน่าจะต้องลงแรงๆสักรอบหนึ่งเนาะโอเคมันผ่านมาแล้วเราก็อ่านตรงปัจจุบันว่านั้นในลักษณะการอ่านปัจจุบันแท่งแดงแท่งนี้เราอ่านยังไงเราก็จะเห็นเหมือนกันว่า OI มันค่อนข้างเยอะอ่ะ
อืม
แสดงว่ามันก็น่าจะสนับสนุนการลงอีก
อืม
ในลักษณะการเกิดดู OI
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรา ใช้แนวรับแนวต้านมันนี้คือตรงไหนเราต้องย่อย time frame ลงมาไหมจัน
ปกติเวลาดูแนวรับแนวต้านเนี่ยผมก็จะดูใน time frame ที่เล็กลง
ค่ะ
นะ แล้วก็จะเปิดตัว volume คู่กันไป
อืม
ทีนี้ถ้าเราดูใน time ในดูใน1ชั่วโมงเนี่ยคือ time frame time frame week มันยังคงลงอยู่ day กับ week มันยังคงมองลงอยู่นั้นถ้าเกิดเราจะเล่นตอนนี้คือ OI ที่เราอ่านยังคงอ่านเป็นทิศทางการลงวันนี้เทรดลงได้เปรียบ
อืม
เทรดลงได้เปรียบแต่การที่เรามองคือด้านล่างตรงนี้มีแนวรับอยู่ที่685 ด้านบนมีแนวต้านอยู่710แล้วก็733
อืม
733เนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งแรงเลยที่จะเปลี่ยนเทรนด์ขึ้นมาเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้
ค่ะ
นั้นตอนนี้ตั้งแต่ตรงราคาระดับ ช่วงนี้สามารถที่จะเทรด swing short ได้หมดเลย แล้วก็มีเป้าลงอยู่ที่685ถ้าหลุดราคา low ลงไปอันนี้แน่นอนว่า <laughs> มันจะกลับเข้าเทรนขาลงต่อ
อืม
แต่เทรนขาลงรอบนี้จะถูกทำลายได้แล้วดูดีขึ้นมาก็อย่างที่บอกครับขึ้นไปทำลาย733ให้ได้730ถึง733ตรงนี้เป็นจุดที่ จะต้องยกเลิกมุมมองการมองลงก่อนนะครับนั้นตอนนี้ก็คือมองว่า วันนี้เราเทรดลงได้เปรียบเพราะ OI มองว่ามันคงลง นะเราจะเทรดยังไงหนึ่งก็คือถ้ามันเปิดต่ำกว่า696เราอาจจะ
อืม
follow ลงมาที่685ได้
อืม
หรือแต่ว่าถ้ามันไม่ได้เปิด ที่ low เลยมันอาจจะเปิดบริเวณ700สมมติมันอาจจะ rebound ขึ้นไปแล้วก็ค่อยกลับลงมาเป็นเทรนขาลงก็ได้
อืม
ตรงนี้ก็เราอาจจะมีกลยุทธ์หาแนวต้านนะโอ้โหเปิดเป๊ะเลยที่ขีดไว้ ไอ้เปิดตรงนี้มันก็จะเด้งไว้เด้งประมาณนี้นะ 717ถึง 720
<laughs> ค่ะ แต่ว่ายังไม่ short นะเด้งไปก่อนรอก่อน
ย่างอ่ะใช่ ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดมันมี pattern ของการ short
อืม
เราอาจจะ stop loss ที่ราคา high ตรงนี้ได้
ค่ะ
แล้วเราก็หวัง target บริเวณ685แถวๆนี้ได้นะครับ
อืม อ่ะอันนี้มองของมุมมองของอาจารย์ติวันนี้ก็คือยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะคะแต่ว่าอาจารย์ติเวลาที่เราตีภาพให้เราเห็นว่าเรา รอขาที่มันขึ้นมาแถวแถว717 720แล้วเราจะ short เราหลุดตรง หัว A อ่ะแล้วเราจะ short ลงมาแต่บางทีภาพหัว C อ่ะมันไม่เกิด แต่เข้าใจปะพอภาพหัว C มันไม่เกิดปุ๊บแบบมันจะหาจุดที่จะ short ลงมา มันจะหาจากตรงไหน อ๋อจันติค้างไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชม อ่ะดูภาพตรงนี้แล้วกัน เปิดมาตรงจุดที่เป็นจุดที่ ขึ้นไป ให้คุณผู้ชมหาสวิงในชุดนี้นะคะสำหรับการเทรดในฝั่งยังมองลงนะคะ ในมุมมองของอาจารย์ตินะ อันนี้เป็นในส่วนของ TFEX อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เน็ตอาจารย์ติค้างนะคะไงก็ขอบพระคุณอาจารย์ติด้วยนะคะ บทถามคำถามสำคัญเลยอ่ะเพราะบางทีเนี่ยพอเราทำสวิงชุดตามหน้าเทรดของอาจารย์ติอ่ะบางทีอ่ะ ขาอีกขาหนึ่งไม่เห็น ก็เลยแบบบางทีก็จะกำหนดเป็นกลยุทธ์งงๆด้วยตัวเอง งงๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรามองแล้วเรายังไม่ขาดเรายังไม่เฉียบ เราก็แค่ทำมันซ้ำๆคุณผู้ชมให้เราได้เห็นภาพนะแล้วก็กำหนดเป็นกลยุทธ์ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้ามึนๆอยู่นะ วิธีการง่ายนิดเดียวใช้โปรแกรมช่วย เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดู
นั่นก็เริ่ม
อาจารย์อีกนิดนึงมา
ไฟดับไฟดับครับผมเปิดกราฟไม่ได้แล้ว
ไฟดับ อาจารย์ตินิดเดียว คือพอให้มันเป็นสวิงใช่ไหมชุดที่เราตีอ่ะ เราจะหา x A B C ถูกไหมเพื่อที่จะให้ C ลงมาแล้วมาแลบหัว A แล้วค่อยเปิด short ลงมา แต่บางทีเราไม่เห็นขา C อ่ะเราจะ short ยังไง
มันต้องเห็นขา C ก็คือสรุปแล้วต้องให้ C สูงกว่า A
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เข้าหน้าสวิงอยู่ดีถูกไหม
ต้องมีเป็น ถูกต้องคือถ้ามันเป็นขาเดียวเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีจุดเข้าแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็น
ใช่
corrective อาจจะเป็น zigzag หรืออาจจะเป็น flat ที่ C สูงกว่า A
อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า หน้าเทรดจันติทุกคนก็จะแบบจะรอไงรอ
<laughs>
X รอ A รอ B รอ C ปรากฏว่าไม่เห็น C ไงแล้วก็แบบอ้าวตายไม่ได้เข้าแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ย้ำไม่เห็นครบทุกขาก็ไม่ใช่ไม่ได้เข้าเพราะมันไม่เข้าไม่ครบในทุกหน้าเทรดในหน้าเทรดที่เราวางแผนเอาไว้นะคะมันอาจจะไม่เข้ารูปแบบอื่นนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยก็เดี๋ยวเราตามดูกันสำหรับบรรยากาศภาพรวมในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณจันติมากค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ